ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับของมือวันเสาร์นะครับพี่น้อง ครับแอดจะมาลงแนวทางนะครับ ของอาจารย์เวียงจันทน์ต่อนะครับเนาะ ครับหลังจาก คุยกันมาได้ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ อาจารย์เวียงจันทน์นะครับเนาะแนวทาง ครับมาแล้วนะครับเด้อชุดจับคู่นะครับ <coughs> เอาแอดกับขออนุญาตพี่น้องจังน้อยนะครับเพราะว่าบ่ถนัดปานใดเพราะว่า เป็นหวัดนะครับ พี่น้อง อากาศบ้านของแอดเริ่มขึ้นมาหนาวอีก อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเสียเหลือเกินนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ มาตามต่อกันวันจันทร์นะครับที่สิบนะครับตำลาวนะครับ ของท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์เนาะครับเนาะ เอาเลขของท่านอาจารย์จะมาจากครูนะครับ นี่คือผลงานเก่านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี กับผลงานเก่าที่ผ่านมานะครับ กับแนวทาง ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ สองสองนะครับศูนย์ศูนย์ห้าห้านะครับ เบิ้ลกลางเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับสองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้า ปรากฏว่านะครับออกเลขศูนย์ศูนย์นะครับของท่านอาจารย์นี่คือ อี พี หนึ่งนะครับพี่น้อง ครับ เขาแบบบ่ต้องได้กลับยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลข เบิ้ลนะครับเลขเป่า ครับชุดจับคู่นะครับเนาะมีอยู่หกคู่นะครับ อี พี หนึ่งนะครับ อี พี สองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็น ตัวย่อตัวกระชับลงนะครับ ก็คือ จะเหลืออยู่สี่คู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับอาจารย์เพิ่งก็เน้นให้ที่เก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้านะครับพี่น้อง มาออก ตัวบ่เน้นนะครับก็คือศูนย์ศูนย์นะครับที่จริงเลขสี่คู่นะครับ พี่น้องก็บ่ต้องไปใส่ใจกับว่า เลขเพิ่นจะเน้นคู่ใดเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขแค่สี่คู่ก็คือความหมายว่าเป็นเลขที่อาจารย์เพิ่นคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คัดเก่งมาแล้วนะครับ เอาเข้าอีกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับอาจารย์เพิ่นจะพยายามนะครับเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮา ให้มันได้เนาะครับเนาะ ครับให้มันได้ให้มันแตกนะครับ มาตามต่อกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันจันทร์ที่สิบนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เอาสไลด์โค้งจังน้อยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> ครับเพราะว่า เขียนบ่อยากถนัดปานใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตำลาวนะครับ ครับรอบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขวิ่งของท่านอาจารย์นะครับเนาะ ครับมีอยู่ เป็นเลขสี่ตัวนะครับถือว่าเป็นชุดวิ่นน้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเด่นนะครับตัวเน้นนะครับของอาจารย์นะครับเพิ่นยังพันได้การันตีนะครับ แต่ว่าต้องมาอยู่ในชุดจับคู่นะครับ ครับพี่น้องก็อย่าใจร้อนนะครับขออนุญาต พี่น้องเข้าเบิ่งคลิปให้มันจบนะครับจะได้เข้าใจกับตัวเลขกับเวลาแอดบรรยายไปเนาะครับเนาะ <coughs> ครับเพราะว่าคัดลอกมาจาก อาจารย์เวียงจันทน์นะครับที่บรรยายไปเนาะครับเนาะบ่อยากให้พี่น้องเข้าผิดพลาด เกี่ยวกับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับดวงวาสนาของคนเฮานำนะครับพี่น้อง ก็คือ บางท่านนะครับก็ว่าบ่โชคบ่หมานนะครับบางท่านก็ เข้าใจในตัวเลขแนวทางของอาจารย์ดีนะครับเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง เอาไปเทียบไปเคียงเบิ่งนะครับพี่น้อง เอาเลขวินเนาะครับเนาะ ครับ มีห้านะครับ ครับมีห้ามีหนึ่งนะครับ <coughs> มีสองนะครับ มีศูนย์นะครับพี่น้องซี่ ครับมีห้ามีหนึ่งมีสองมีศูนย์นะครับ <coughs> ครับตัวนี้คือชุดวินนะครับพี่น้องซี่ ชุดวินนะครับเลขวิ่งนะครับยังบาได้ฟันธงนะครับพี่น้องซี่ ครับชุดจับคู่นะครับพี่น้องก็คือ <coughs> สองศูนย์นะครับ สองหนึ่งนะครับ สองห้านะครับ ห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนะครับ ห้าหกนะครับพี่น้องซี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าหกนะครับสองศูนย์สองหนึ่งสองห้านะครับ เอาตัวเลขรอบนี้ ครับสิมาเบิ้ลบ่เบิ้ลนะครับยังพันเอกการันตีเนาะครับเนาะครับรอ อ่า อี พี สองนะครับพี่น้องซี่นี่คือ อี พี หนึ่งนะครับ เลขวิ่งนะครับอาจารย์ยังพันได้ฟันธงว่าจะวิ่งตัวใดนะครับระหว่าง หนึ่งสองศูนย์นะครับเนาะ ครับต้องไม่ให้เห็น นะครับอาจารย์เพิ่นบอกว่าไม่ให้เห็นแท้ ภายในสี่สี่ตัวนี่นะครับพี่น้อง ครับเพิ่นบ่บอกดอกว่าจักล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะพี่น้องซี่เพราะว่า คันบอกมาแล้วนะครับเลข ขาดเคลื่อนนะครับพี่น้องครับก็เลยขอ เงียบๆไว้ก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่งนะครับเพราะว่าถ้าอาจารย์ปล่อยมาเดี๋ยวนี้เลขวิ่งตัวฟันตัวเจาะนะครับ ครับตัวเลขของท่านอาจารย์มีโอกาสหลุดได้เนาะครับเนาะ นี่คือแนวทางของท่านอาจารย์อเวียงจันทร์นะครับรอบวันจันทร์ ครับแนวทางก็มีอยู่ทั้งเบิดนะครับ <coughs> สองสี่หกหกคู่นะครับเนาะ หกคู่นะครับ ครับแคปหน้าจอครับพี่น้องซี่ ครับแนวทางของท่านอาจารย์อเวียงจันทร์นะครับ เอาพี่น้องเข้าไปแคปหน้าจอนะครับ เอาบ่ขีดเส้นใต้ไว้ได้พี่น้องซี่เพราะว่าถ้าขีดเส้นใต้แล้วพี่น้องเข้าสิสับสนว่า เป็นตัวเน้นตัวฟันตัวเจาะเนาะครับเนาะก็คือเขียนไว้ให้พี่น้องเข้าพิจารณาเบิ่งก่อนนะครับ แนวทางนะครับ ครับสนใจเข้ากลุ่มนะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ดครับพี่น้องอยู่ซี่ ครับนี่คือเบอร์ไลน์นะครับพี่น้องสนใจอยากเข้ากลุ่ม แนวทางนะครับชุดฟันธงนะครับเนาะ เอาเด็กแล้วนะครับพี่น้องซี่แอดก็ขอตัวพักผ่อนก่อนเนาะครับเนาะ ครับวันจันทร์ยังค่อยมาพอกันอีกนะครับพี่น้องซี่หรือว่าบางที่ อาจจะมาด่วนกว่านั้นเนาะครับเนาะแนวทางชุดฟันธงนะครับของท่านอาจารย์ กับเลขวิ่งนะครับตัวแม่นๆให้พี่น้องเฮานะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็แอดก็ขอตัวก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับ